อาโลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยนะและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้ว เย้ <laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ยเปิ้ลก็จะมารีวิว skin ใหม่ของน้องชาลอตกันนะครับผมนะ ซึ่ง skin นี้เนี่ยคือจะบอกว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผมดูดิออกแบบเป็นมิโกะสาวผู้ปราบวิญญาณร้ายนั่นเองนะครับผมนะดูโอ้โห โอเคครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเปิ้ลก็จะมาลองเล่นเจ้าตัวชาลอตกัน ไม่รู้ว่าเราจะชนะในแมตช์ครั้งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เจอแมตช์แล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคหยิบชาลอตมาก่อนครับสวยๆเดี๋ยวโดนแย่งคือจะบอกว่าชาลอตเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องแบบว่ารำประมาณ5ครั้งนะครับผมถึงจะได้ stack ในการฟันรัวๆเนาะ ดูดิชุดสวยเวอร์ชุดนี้นี่ขายในร้านค้าด้วยนะครับผมนะประมาณ890บาท แต่ว่าเปิดขายแค่4เดือนเท่านั้นเนาะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เอากลับมาแล้วนะครับผมว่าเป็น skin ลิขสิทธิ์อีดอก <laughs> โอ้โห อีดอกเจอกับอีนางนั่นว่ะชาลอตอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเป็น skin ธรรมดา oh my god และแล้วนะฮะผมเราก็จะได้คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อแล้วนะฮะผมนะระหว่างชาลอตญี่ปุ่นกับชาลอตยุโรป oh my god มาเลยอีดอกทอง เกมเริ่มแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวออกรองเท้าก่อนแล้วออก skill 1มาแบบสวยๆนะครับผมนะแล้วก็ออกรองเท้า stun นะครับผม จะบอกว่าอีชาลอตเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าเก่งอยู่เหมือนกันนะมันไม่ได้เก่งแค่แบบว่าโอ้โหบ้าบอคอหอยทอดมากนะครับผมนะเราก็เก่งในแบบของเราเนาะ โอเคก่อนอื่นนะฮะเคลียร์คลิปก่อนนี่แน่ปาวิโอ้โหบังอาจมากบังอาจพุ่งมาอย่างนี้ต้องโดนตบนะครับผมนะอย่านะอีชาลอตหน้าโง่ยังไงครับคุณจะมาเทียบอุ๊ยอะไรอะไรอะไรนี่เนี่ยนี่เนี่ยอีดอกทองยังไงยังไงหึยังไงเฮ้ยอีเวนนี่เนี่ยพาไปก่อนแล้วก็ยังไงนี่เนี่ยปาไปก่อนครับผมยังไงต้องตายนะครับผมนี่แน่วาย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 ตายไปเลยอย่ามาเทียบรัศมีนะครับผมว่า skin ฉันแพงนะจ๊ะนี่เนี่ยตีมังกรเล็กก่อนตีมังกรเล็กตาย <laughs> อะไรอีคลิปมันหน้าคือจะบอกว่า skin นี้เนี่ยคือมันสวยงามอยู่เหมือนกันนะมันจะมีความเป็นแบบว่าหน้ากากคาบุกิโผล่ออกมาด้วยเห็นป่ะเห็นป่ะนี่ skill effect สวยอีตัวปลอมมานี่เนี่ยปาไปก่อนครับผม1ปลาหยอกไปก่อนนะฮะนี่แน่เดี๋ยวก่อนนะอีตัวปลอมเนี่ยมึงต้องรอออกมาข้างนอกก่อนนะฮะนี่เนี่ยปาวิโอ้โหบังอาจซ่อนอยู่ในพุ่มอย่านะครับผมนะอย่าคิริอาจจะซ่อนอยู่ในพุ่มนะครับแน่จริงก็ออกมาตัวต่อตัวสิครับ ยังไงยังไงยังไงอีนี่ปาโอ้โหปาผิดด้านอีดอก <laughs> ปาผิดทางอีบ้าโอ้ยเดี๋ยวเราต้องเคลียร์คลิปก่อนนะผมนะนี่เนี่ยอีเวนปาไปก่อนอะไรมึงอีนี่บังอาจสารแหน่วิอีเพนมายังไงจ๊ะนี่แน่นี่แน่ฟันฟันฟันยังไงต้องตายนะครับผมนี่แน่ตาย เพนมาลาดเราว่ะเมื่อกี้เนี้ยไม่งั้นเนี่ยเราได้ไปแล้วนะครับเนี่ยโอ้ยปัญญาอ่อนสิ้นดี อะไรอีตัวปลอมอีตัวปลอมเออเนี่ยอีตัวปลอมมายังไงมึงยังไม่เข็ดใช่ไหมอีตัวปลอมมึงยังไงนี่เนี่ย ulti ก่อนครับผมยังไงนี่เนี่ยตีแม่งตี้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 อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหปะทะกันปะทะระหว่างลำดาบยังไงออกมาสิออกมาโอ้โหอะไรอย่าไปเล่นในป้อมทำไมอย่าไม่เข้าใจโอเคครับมาเอามังกรเล็กกันอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะนี่เนี่ยฟันฟันนี่เนี่ยอีเวนฟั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 นเอ้ยอะไรอีเอเลนดอร์อุ้ยโอ้โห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 เอเลนดอร์มาเอเลนดอร์มาเอเลนดอร์แรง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 เกินไปแล้วยังไงอีเอเลนดอร์คิดว่าจะเล่นกับพ่อได้อย่างนั้นเหรอนี่เนี่ยฟันไปก่อนยังไงยังไงยังไงนี่เนี่ยอีเวนนี่เนี่ยแทงก่อนแทงตายเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันก่อนนะครับผมเผื่อมีคนมาจะ warp กลับมาไหมนะไม่ warp กลับมาด้วย <laughs> เดี๋ยวเรารอดูตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อมีคนไม่มีโอเคไปเดี๋ยวเราจะไปเรนล่างกันดีกว่านะครับผมนะเพื่อออกของยังไงอีนี่มานี่เลยอีเวนนี่แน่นี่แน่นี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 ่ตายตายต้องตายนะครับผมอีนี่มันน่าเก่งมันน่าเก่งยังไงมันน่าเก่งนี่เนี่ยอีเวนต้องตายต้องตายวิโอ้โหอีนิดเดียวเองโอ้ยอะไรวะเนี่ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิอีนี่มันน่ะนี่เนี่ยอีเวนต้องตายยังไงมึงต้องตายต้องตายยังไงมึงนี่แน่เอือ ตายเลยอีดอกแต่อย่างน้อยเราก็ได้1ตัวเนาะอีเวน <laughs> ป้อมล่างนี่เราต้องได้แล้วนะครับผมยังไงนี่แน่ตีไปก่อนนี่แน่ฟัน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 โอ้โหเวอร์อีเทลแม่งก็ไหลป้อมนานมากยังไงนี่แน่เรียบร้อยครับผมยังไงได้ป้อมแล้ว1นะครับผมนะทั้งบนทั้งล่างเลยอุ๊ยแต่ข้างบนคือเขาแบบฟันกันเก่งเอาอีตัวปลอมนี่เนี่ยปาไปก่อนครับผมอีตัวปลอมยังไงมึงจะหนีไปไหนนี่แน่อันตินี่แน่ฟัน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 ยังไงมึงต้องตายยังไงต้องตายนะครับผมอีตัวปลอมต้องตายนะครับต้องตาย อย่าริอาจสู้กับมิโกะสาวคนนี้นะครับผมเพราะมิโกะสาวนี่สวยมากเดี๋ยวก่อนนะครับผมนะอีนั่นยาวเลยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโดนป้อมยิงอีเวนนี่เนี่ยปาไปก่อนครับผม1เดี๋ยวขอเคลียร์ creep เลนกลางก่อนนะครับผมแล้วเราก็ไหลกลางรัวๆเลยเนาะอุ้ยตรงนั้นน่าเอามากนี่เนี่ยปาไปก่อนครับผมยังไง โอ้โหได้ assist มา1อุ้ยอีนี่อีนี่อีเอเลนดอร์ยังไงต้องตายนะครับอุ้ยโอ้โหไม่โดนยังไงมึงอ้าวกดแช่อย่างนี้ก็ต้องตายนะครับผมยังไงนี่เนี่ยต้องตาย เรียบร้อยอุ้ยแต่ตรงกลางไม่ได้ว่ะอุ้ยโอ้โหฉันโดนข่มขืนเดฉันโดนข่มขืนอุ้ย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 โดนกระชากลากถูเมื่อกี้ warp กลับบ้านก่อนนะครับผม ดูท่า warp ดิอลังการมากอีเวนอลังการสุดๆโอ้ โหตรงกลางเหมือนเขากำลังบวกกันเก่งนะครับผมนะยังไงนี่เนี่ยปาไปก่อนครับผมอุ้ยโอ้โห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 เล่นแต่ในป้อมนะครับผมมันยังไม่ออกมานะฮะอุ้ยอีคิซี่อย่านะนี่เนี่ยฟันไปก่อนอุ้ยหรือว่าเราจะเอา dark กันไหม ไม่เอาใช่ไหมโอเคไม่เอาเดี๋ยวเราไปเคลียร์เลนล่างกันดีกว่านะครับผมนะเฮ้ยอ้าว อีเบนเก็บไปแล้วนะครับผมนะอุ้ยเดี๋ยวเทลระวังนะทุกคนนี่เนี่ยปาไปก่อนครับผมนี่เนี่ยเคลียร์ creep ก่อนนี่เนี่ยเคลียร์เลนนะครับผมนะไม่ให้ creep ฝั่งนั้นดันได้นะครับผมนะไม่งั้นเราโดนเกมพลิกแน่นอนชัวร์โอเคเดี๋ยวเราไปสมทบกับเพื่อนตรงเลนกลางอุ้ยโอ้โหเลนกลางเราตุยไปแล้ว1คนนะครับผมนะฝั่งเราอุ้ยเราต้องไปช่วยแล้วล่ะการนี้ยังไงมึงนี่ในอีเวนต์ต้องปาอุ้ยโอ้โหโดนอยู่นี่ฟันอุ้ยโอ้โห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 อ้าวเพื่อนกูหายเพื่อนกูหายไปไหนเพื่อนหายไปไหน โอ้โห โอ้โหตุยกันหมดเลยโอ้โห ตุยยกตี้ <laughs> อีพวกค่าไทยไฟราบจากนั้นน่ะโอ้โหมันน่าเอามากยังไงต้องโดนนะครับผมอุ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวไม่เอาแล้วจ้าไม่เอาแล้วจ้าไม่เอาแล้วจ้า ตุยเลยอีดอกกูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยตุยอีกแล้ว ขอบวกด้วยคนไหนจ้ายังไงต้องตายนะครับผมยังไงมึงต้องตายนะครับอีนี่ต้องตายเรียบร้อย <laughs> อีห่าฆ่าใครไม่ได้เลยได้แต่ assist โอเคเคลียร์ creep ก่อนนี่แน่ต้องตายนะครับอี creep มันหน้าต้องตายต้องตายเรียบร้อยมา creep หลักของเรายิงมันเลยแกยิงมันยังไงอุ้ยโอ้โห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 มันกันว่ะมันกันว่ะมันกันว่ะยังไงมึงยังไงนี่เนี่ยต้องยิงก่อนนะครับผมนะยังไง โอ้ย อีตัวปลอมมันนั่นหน้าไงนี่เนี่ยอีเวนต้องตายนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะมากอุ้ยมอทอสเข้าแล้วยังไงมึงต้องโดนนะครับผมนี่ต้องตายโอ้โหไม่ได้อุ้ยเดี๋ยวฉันจะตายฉันจะตายอุ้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 ยฉันไม่กล้าเข้าอ่ะแกฉันไม่กล้าเข้าเลยอ่ะอุ้ยฉันอยากฆ่าบ้างอ่ะโอ้ยนี่เนี่ยปาไปก่อนครับผม1โอ้โหเกือบตายแล้วอีหอยหมาวาร์ปกลับบ้านก่อนนะครับผมเดี๋ยวตุยห่าเหมือนตรงนี้นะครับจะมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นเราต้องไปลาดให้ได้นะครับผมเดี๋ยวเราต้องรอจังหวะก่อนนะครับผมอุ้ยมีคนโดนยิงว่ะ <laughs> มีคนโดนยิงนี่ในอีเวนต์ต้องโดนนะครับผมอีอ้วนนี่ไงไปไหนจะไปไหนอุ้ยโอ้โหอีอ้วนรอดอ่ะอุ้ยโอ้โหอย่างน้อยก็ได้อีตัวปลอมมายังไงอย่าหนีสิโอ้ยอะไรอ่ะฉันโดนล้านนะเมื่อกี้เนี้ยโอ้ยอะไรอ่ะบ้าบอคอหอยทอดมากอะไรเนี่ยมาลงมาลาฉันเก่งอีพวกนี้นี่โอ้ยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราขอเคลียร์คลิปก่อนนะครับผมนะเราน่าจะดันคลิปตรงนี้ได้หรือเปล่า น่าจะดันได้อยู่แหละเพราะว่าเรามา4คนอะไรมึงไม่ต้องสั่นท่าไหนนะนี่เนี่ยต้องฟันก่อนนะครับผมอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตายตายหมดเลยโอ้โห อีเทลอนาถโอ้โหอีมอทอสฆ่ากันระเนระนาดโอ้โหอีเทลนี่คือน่าจะได้ MVP ในเกมนี้แน่นอนชัวร์รอบนี้ต้องฆ่าคนให้ได้นะครับผมนะยังไงตอนนี้มาบวกกันแล้วมันเริ่มบวกกันแล้วนี่ในอีดอกทองอีตัวปลอมยังไงอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วเพื่อนกูไปไหนหมดโอ้ยโอ้ยแล้วทำไมกูเข้ามาคนเดียวล่ะโอ้ยแล้วอีเพื่อนก็ไม่มาช่วยเลยอะไรวะเนี่ยโอ้ ยอะไรอ่ะโอ้โหแล้วก็มาปาดหน้าเค้กโอ้โหตุยกันหมดโอ้โหปาดหน้าเค้กกันหมดเลยโอ้ยตายห่ากันหมดเลยว้ายโอ้ยตายกันหมดนั่นไงกูว่าละตายหมดเลยอีเวนรอบนี้เราจะโดนพลิกไม่ได้นะครับผมเราต้องชนะให้ได้นี่เนี่ยปาไปก่อนเฮ้ยมีคนอยู่ในนี้ยังไงมึงต้องโดนครับผมนี่เนี่ยต้องฟันต้องฟันอุ้ยโอ้โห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 ยิงแรงมากอุ้ยอุ้ยโอ้ดีมากครับผมอีเพนเก่งมากๆจริงๆไม่ต้องช่วยฉันก็ได้นะฉันจะได้ไปสวนยังไงอีห่ากูกลับบ้านก่อนเดี๋ยวกูตายห่าโอ้ยโอ้โหมีคนใกล้ตายนะครับผมตรงนั้นอือเฮือตายงูดินต้องเป็นของเรานะครับอุ้ยมีคนโดนลุมมาแกฉันขอไปช่วยด้วยได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะนี่เนี่ยปาไปก่อนมีคนตายแล้วหนึ่งยังไงอุ้ยอีนี่ดูดเหรอดูดเก่งยังไงดูดเก่งใช่ไหมดูดเก่งใช่ไหมเนี่ยต้องปาตายไปดิครับผมวายแล้วทำไมกูไม่ได้คิววะอีโง่โอ้ยโดนล้าตลอดเลยอะมาเอางูดินกันดีกว่ายังไงยิงยิงฟันฟันฟันโอ้โห คือฟันแบบฟันรัวๆมากนี่เนี่ยฟัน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 ยังไงต้องตุยนะครับผมอีพวกนี้ต้องหาจังหวะยังไงยังไงยังไงนี่เนี่ยอีเวนยังไงยังไงต้องตุยนะครับผมโอ้โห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 ตบตบตบยังไงมึงอุ้ยมีคนจะรัด ดีมากนะครับผมอีเพนมีพันนิชเฉยเลยโอเคเดี๋ยวขอดูเลือดก่อนนะครับผมนะไม่งั้นเนี่ยเราจะไปสมทบเพื่อนไม่ทัน เรียบร้อยมาตอนนี้แหละเราต้องการที่จะแบบว่าไปลุยเลนกลางอุ๊ยตรงนั้นน่ะเหมือนมีอีเทลกำลังบวกกันอยู่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะรอแป๊บนึงนี่แน่อุ๊ยโอ้โหฉันมาไม่ทันยังไงต้องตุยนะครับผมโอ้ฉันโดนลาดอีกแล้วว่าอะไรเนี่ยขอคนนึงอุ๊ยอีคิกซี่อีนี่มันหน้าเก่งรีบหนีเก่งนะใช่ไหมอีนี่มันหน้าอุ๊ยอีอ้วนมาว่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เอหรือว่าเราจะดันเลนล่างกันวะไม่เอาดีกว่าเอาเลนกลางนี่แหละมาเลนกลางเร็วทุกคนอุ้ยไม่เอาละนี่ในอีดอกทองโดนฟันยังไงอุ้ยว้ายอีห่าเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีห่าบังอาจข่มขืนฉันเหรอนี่เนี่ยฟันไปก่อนครับผมอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 กูตายห่า เราได้ป้อมล่างนะครับผมจังหวะนี้ท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้ป้อมพวกมึงแหกกันหมดแล้วนะครับผมนะตอนนี้ยังไงอีอ้วนอุ้ยอุ้ยฉันโดนข่มขืนอีกแล้วเดี๋ยวอีห่าอุ้ยฉันยังไม่อยากตายโอ้ กูห้อยหลวงเจนะครับท่านผู้ชมผมห้อยหลวงเจนะครับผมรอดอีนี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบโดนกระชากลากถูอีเทลยิงมัน ดีมากครับผมยิงเก่งทุกคน โอ้โหเล่นเก่งกันหมดเลยโอ้โหเล่นเก่งกันหมด เล่นเก่งมากๆโอเคเราจบกันเลยดีกว่านะครับผมนะนี่แน่ ในที่สุดเราก็ชนะกันแล้วนะครับผมอีห่าเอ้ยเมื่อกี้นี่กูโดนล้านเยอะมาก รอบนี้ใครได้ MVP วะ น่าจะเป็นอีเทลเปล่า victory แบบสวยๆนะครับผมนะเรารอกดก่อนนะฮะอีเวน เอ๊ะทำไมโหลดช้าจังเลยเนี่ยโหลดช้ามากเร็วๆดิ เฮ้ย เร็วๆ กดมาดี เฮ้ย ทำไมมาโหลดช้าได้เดี๋ยวกูตบให้เลย เออ โอเค กดทำต่อครับผม มา แปะ โอ้โห 10.10 ว่ะอีหอย นั่นไงกูว่าแล้วไง อีเทลอนาถได้ MVP อีห่า อุ้ย skin นี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย เออ ออกเป็นแนวนกสีขาว skin ตอแหลมากอีดอก โอ้โอเคครับผม เดี๋ยวเรากดให้ถูกใจทุกคนเลยนะครับผมนะ โอเค ไปต่อครับผม กูได้ที่เท่าไหร่เนี่ย กูอยากรู้ โอ้โห <laughs> ได้ที่โหลเหรอ อุ๊ย เกือบที่โหล เกือบที่โหล ได้ที่4 โอ้โห อะไรวะ แล้วกูได้แต่ assist เนี่ย แล้วกูฆ่าได้4ตัว เพอเจอร์มาก เกม เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับการเล่น skin ของน้องชาลอตนั่นเองนะครับผม ทุกคนอย่าลืมไปตามซื้อกันเยอะๆนะครับผมนะ เพราะว่ามันขายได้แค่4เดือนเท่านั้นเนาะ ก็คือหมดเขตวันที่ 31 สิงหาคมนี้เองนะครับผมนะ ถ้าใครไม่ซื้อนี่พลาดเลยนะครับผมนะ โอเค ยังไงวันนี้ได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย <smacks lips>